เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม จัดงานประเพณีบุญผะเหวดฮีตเดือนสี่ ประเพณีบุญผะเหวดวิถีใหม่ New Normal ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยรองศาสตราจารย์ดรประยุกต์ศรีวิไล อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นประธานประกอบพิธี อัญเชิญพระอุปคุตขึ้นจากน้ำ บริเวณท่าน้ำหน้าคณะศิลปกรรมศาสตร์ และวัฒนธรรมศาสตร์ จากนั้นอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาสารคาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และนิสิต ร่วมในขบวนพิธีแห่พระอุปคุต แห่ไปยังบริเวณเวทีกลาง บริเวณโรงอาหารกลางเดิม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชบุญผะเหวด อาราธนาเทศมาลัยหมื่นมาลัยแสน ตามลำดับ ทั้งนี้ได้ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า จังหวัดมหาสารคามอย่างเคร่งครัดอีกด้วย โดยในปีนี้มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้จัดงานประเพณีแบบวิถีใหม่ New Normal มุ่งเน้นการสืบสานคงไว้ซึ่งวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น เน้นรูปแบบการจัดงานแบบออนไลน์ เพื่อให้บุคลากรและนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ตลอดจนประชาชนทั่วไปได้รับชมประเพณีอันงดงาม ร่วมฟังเทศคาถาพันและเทศคาถาแหล่ทำนองอีสาน เรื่องพระเวสสันดรชาดก สิบสาม กัน หนึ่งพัน พระคาถา ผ่านทางออนไลน์ ได้กราบนิมนต์พระนักเทศน์ พระครูมงคลชยากร วัดมงคลสวรรค์ จังหวัดอุบลราชธานี พระอธิการศรีนวลปิยศรีโล วัดห้วยฝ้ายพัฒนา จังหวัดอุบลราชธานี และพระอธิการสายันวิสารโท วัดห้วยหวาย จังหวัดอุบลราชธานี ฟังเทศน์กันมาลัยหมื่น พระครูพิสารโพธิธรรม เจ้าอาวาสวัดศรีมหาโพธิ์ กันมาลัยแสน พระครูศรีมหาชยาภิมล เจ้าอาวาสวัดปัจฉิมทัศน์ กันสังกาศ พระครูปลัดรัชกร สุนทรวาที วัดพระธาตุชัยภูมิ คาถาพันบาลี พระอาจารย์สุเมธสุเมโท วัดชัยจุมพล และสามเณรธีรพัฒน์มะแสน วัดชัยศรี โดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงอาหารกลางเดิม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม